แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงที่น่าทานมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานนะคะสิ่งที่เราเตรียมก็มีไข่มดแดงค่ะ แล้วก็ผักหวาน แล้วก็เห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางพริกแห้ง แล้วก็หอมแดง ตะไคร้1หัวแล้วก็ผักติ้วค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันนะคะพริกแห้งที่ เราเตรียมไว้ค่ะแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง กับตะไคร้ค่ะ โขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะเราก็ใส่หอมแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปแล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะต้มน้ำให้เดือดค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็พริกแกงค่ะ ที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ค่ะแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ กับน้ำปลานะคะน้ำปลานี่2ช้อนค่ะ กับผงชูรสค่ะผงชูรสนิดนึงค่ะ พอเห็ดฟางเริ่มสุกเราก็ใส่ผักหวานลงไปเลยค่ะ ใส่ผักติ้วกับ ใบแมงลักลงไปค่ะ ชิมไม่ได้รสนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่ไข่มดแดงที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ไม่ต้องตั้งไว้นานนะคะสัก2นาทีก็พอค่ะไข่มดแดง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง น่าทานมากเลยค่ะ ค่ะเราก็ได้แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงที่น่าทานมากๆค่ะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะคะ